วันนี้นะคะน้องซันด้ากับป๊าป๊านะคะ มาเก็บต้นก้านส้มค่ะ หรือว่าต้นระบาเบอร์ในภาษาสวีเดนนะคะ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า rhubarb นะคะ ต้นนี้นะคะมีประโยชน์ค่ะสำหรับลดคอเลสเตอรอลนะคะบำรุงกระดูกรักษาระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็เอ่อเป็นยาระบายได้ดีด้วยค่ะ ใบกินไม่ได้นะคะ กินได้แต่ก้านแล้วก็ก้านนี้สามารถกินได้ทั้งดิบและก็สุกค่ะ คนไทยที่นี่นะคะ นิยมเอาไปตำค่ะตำเหมือนกับตำมะยมตำกล้วยค่ะ บางคนก็เอาไปทำแกงส้มนะคะ หรือไม่ก็ต้มใส่ต้มปลานิลอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้รสชาติเปรี้ยวนะคะอ่ะเราไปดูขั้นตอนการทำค่ะ ล้างแล้วก็ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้มกับน้ำร้อนนะคะ ให้เปื่อย จากนั้นก็เทน้ำตาลใส่ตามที่เราชอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ละลาย แป้งมันในน้ำนะคะ แล้วก็เทลงไปให้น้ำมันเข้มข้นนะคะ ก็จะได้ซุปที่ได้แบบนี้แหละค่ะ กินกับนมนะคะ หรือบางคนก็กินเปล่าๆได้เลยค่ะ มีประโยชน์มากจ้า